อยู่นี่
จุดด้นหรอบ่ครับ
เขา ฮะ
จุดได้ด้นบ่
จุดมือที่ออกแล้วล่ะ
อ๋อจุดวางเหล็กออกพอดี
วางมือที่ออก
มือเลขออกมื้อเช้าจุดมื้อเช้าเลขออกตอน
เออ
อ๋อ
เที่ยง
เออ
จุดวันที่17ตอนเช้า
บ่หากิโล
อ๋อ575
เออก็เลยว่านี่มันต้องหาบูชาทุกอันแบบนี้มาให้โยม
อ๋อถูกจังซี่
เออนี่ก็มาจุดตั้งจิตอธิษฐาน แม่นคือหยังนี่
อ๋อถูกจังซี่
เออก็มาว่าสิไปตลาดก็บ่ได้ไป
ครับ
กำลังมาแต่อันคนเป็นมะเร็งมันเน่าเบิด ทั้งนมทั้งหยังเน่าเบิด
อืม
มาก็เลย ว่าอัน โอ้ยโยมเอ้ยมันเละมันตับก็ไปครึ่งนึงเลย
ครับ
แสดงว่า
เพราะว่าเศร้าอยู่เศร้าเศร้าแท้ๆ
ไอ้ หลวงปู่ไอ้งูผมก็มาเจอหลวงปู่งวดแรกเลยครับนี่
อ๋อ
ครับไอ้หลวงปู่ให้โชคให้ลาภผมได้เป็นหยัง
เออ <laughs>
ไอ้หลวงปู่มักเลขตัวใดครับงวดนี้ครับ1 มีนานี่ครับ
งวดนี้ มันบ่ทันได้เบิ่งเลยวังเสาร์ก็ได้แต่หุ้น
อ๋อคุณก็ถืออีก
ถือวังเสาร์นั่นทั้ง 50ทั้งอ่าน80ออก
ครับ
โอ้ถือทั้งสองเลย
เออเปิดตลาด
โอ้
ครับลองผมก็มาเพิ่งมาเจอหลวงปู่เนาะหลวงปู่ลองให้เลขผมไปเพื่อไปเสี่ยงโชค
อืม บ่ได้เบิ่งเลยโยมบ่ทันได้ฮู้เลย
อืม
บ่ทันได้ฮู้เลย
ไอ
ยังบ่ทันมั่นใจ
อันนี้ปูมาอยู่นี่บ่ครับ
มาได้อาทิตย์สองอาทิตย์แล้วล่ะ
อ๋อมันอยู่นี่อืม
ก็มารักษาคนก็เลย เห็นเจ้าของเสียงนี่เราบ่ม่วนก็เลยมารักษาเรา
อ๋อไผเป็นหยังครับ
เออเรามึนแขนมึนขา
ผู้ใดลุงหรือ
อืม
โยมเออโยมอยู่นี่ล่ะ
ป้า ตาลุงสุทนบ่
แม่น
อ๋อตอนนี้เราอยู่ไสครับ
ตอนนี้เราไปเฮ็ดงานล่ะ
อ๋อเราแค่นี้แล้ว
เออไปนี่ล่ะ
อ๋อ
แต่ว่าไข้ก็คือสิบ่ไข้เพราะว่ามันเขาอายุอันคนเกิดที่เสียต้นมันต้นอันนี้นะ ต้นรอบพอดี
ครับ
หลังจากจะได้เฮ็ดบุญใหญ่สิได้บอกกันอยู่ อันคำจันโพนะ ก็มาก็ ว่าเออเราเป็นนำ คือเป็นนำมาฝึกนำมาผาดก็มาหายาที่ว่าต้มกินแล้วก็เศร้านะปวดแข้งปวดขา
อ๋อแสดงว่าปูกับเกี่ยวกับพวกสมุนไพรบ่ครับนี่
ครับครับ
บ่ส่วนหลายจะมาสิจับเศร้าเลยโยม
โอ้จับเส้นจังซี่บ่ครับ
อ๋อจับเส้นจับเส้น
เออโยมปวดแข้งปวดขาจะมาก็จับทีเดียวก็เศร้าเลย
โอ้นี่ผมเป็นมา10 ปีละ
เออละจะมาหูอยู่นี่มันสิแล่นน้ำหน้าอก เออ
อืมนี่ของ
มันลางเทื่อก็ขนหัวลุก
ผมเป็นได้ไอ้สะบักกลขานี่
เออมันไปเบิดละ
นี่นะครับหลวงปู่นะ
เออ มัน
ได้ยินเสียงบ่ครับ
เออแม่น
นี่เห็นว่าตั้งแต่กึกกึกกึกเลย
มัน คือสิเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต มาสดเบิดหูหมดละตมาก็บ่อยากเว้า
อืมครับครับ
เออ ลางเทื่อก็ขนลุกสู้สู้
แต่ว่าเกี่ยว
ก็ได้สงวดอยู่แต่ว่าหันมันค่า
อืม
ว่ามันพวกมันค่าแต่ผู้ป่วยหนัก
อ๋อ รักษาคนหลายหลายกว่า
มันก็บ่อยากรักษาเห็นก็เลยโต มื้อนั้นก็หอบมาโอ้ยโยมก็เอามาหยังก็มารักษาเศร้าไปจะนึงกินของผิด ตัดนมแล้ว มานี่มา มาขึ้นลิ้นอาตมาก็รักษาว่ามื้ออื่นไปเช็คเลยบ่มีดอกเชื้อมะเร็งก็บ่มี วันนี้ได้10 กว่าปี จังพอนาอีกโอ้ยคือบอกไปเอาไปหาอาตมาว่าซั่นอาตมาก็จับเทื่อเดียวก็ เหลืองก็หอยหมดเลยแห้งหมด วันนี้กำลังใจขาดบางนึง พอหมดแล้ว
อ๋อ
หมดเวลาแล้วก็เลยเพิ่นมาหับไปอันก็เลยว่าอันสิส่งทางให้เพิ่นเมื่อแต่ว่าแผลเพิ่นเศร้า
ครับ
เป็นวัฏจักร
ไอ้หลวงปู่อายุเท่าไหร่แล้วครับ
อายุบ่หลายดอกโยม พอได้กินนั่นนี่อยู่ดอก60ตัวยังนมอยู่
หก 60เท่าไหร่ก็ครับ
65 66นี่วะ
อ๋อ65ย่าง66
แต่ปูเราจะแข็งแรงอยู่
ครับ
ยังแข็งแรงอยู่ย่างบ่ได้ขี่รถดอก
ครับ
หลายแต่ย่างว่ะ
อืม
อยู่นี่ ฝันเห็นหลวงปู่เนี่ยบ่ครับ
ก็ ว่าน้ำท่วมก็ ถ้าโยมอยากฮู้โยมก็ ปวดหม่องใดเป็นหม่องใดเดี๋ยวโยมก็ฮู้ละว่าอาตมาเป็นไผ ที่โยมเจ็บอยู่นะ ถ้าอาตมาได้จับแล้วเดี๋ยวโยมก็ฮู้ว่าอาตมาเป็นไผ อาตมาก็บ่อยากสิเว้าผู้ลางคนเขาก็แอบอ้างแต่อาตมาบ่ได้แอบอ้างหรอก เลยว่าการปล่อยว่างเท่านั้นล่ะจึงสิฮู้
ครับ
ขนาดอาตมาเห็นกับหูกับตาอาตมาก็ยังบ่เชื่อเนาะ ก็คืองอดก่อน เห็นเด็กน้อยยืนกับคกอยู่จังซี่แหล้ว เด็กน้อยก็เลข3เนาะคกเลข0ก็ให้คนซื้อก็บ่ซื้อ380ก็บ่ซื้อ บัดออกมาโอ้ยบัดงวดนี้เพิ่นสิเอาคักๆ
เขาบอก308เลยกับเขาบ่ซื้อ
บ่380
เออแต่ว่าเลขมันออก308
มันออก380ตัวงวด
งวดนั่นไง
แล้ว
308ครับ
380
แล้วก็มางวดนี้
30บัดนี้ก็อันงวดนี้มันออก
597
นี่เด้ทะเบียนรถนี่อาตมาบอกแต่เพิ่นบ่ได้ตัดซื้อวะ
ครับ
บอกเพิ่นอันเก้าอัน987
อ๋อ มันออก97
ออก97เพิ่นบ่ได้ตัดซื้อวะ มันบ่ได้อันบ่ได้อันนี้เลยเนาะบ่ได้สนใจเลย เห็นแต่โยมเราเพิ่นมาจุดบัดนี้มันก็เห็นแต่เลข67 67อยู่เนาะ จักอิหยังดอกให้ขึ้นให้ลงให้หยังก็เลยบ่ได้สนใจเลย
ครับ
ซื้อเล่นๆหัวๆอาตมาก็บ่เคยซื้อเลย
โอ้แสดงว่าปู่บอก67 67มันออก97
บ่มันออกอ่าน57
อืม แต่ว่า57นี่คือเลขถูกที่ขอไว้นะครับ
ว่า
จ้าว่าเลยจ้า
57 5นั่นเด้ยังโคลอยู่
อ๋อ
นี่ถูกอันนี้ล่ะเฮาจุด
ครับ
ครับครับ
มาแล้วว่ามันมีหม่องใดเนาะสิไปบูชามาให้โยมจุดนี่นะมันเพิ่นว่าอันละ5-6 บาทนี่นะ
อ๋อครับ
เนี่ยแบบนี้นะ
ครับ
บ่แน่ได้
นี่แบบนี้ล่ะ
หลวงปู่ ปู่ให้อาจจะจุดเขาก็ได้ได้ทุกคนนี้ ตรงๆเลย ขณะเมื่อกี้ยังหาเจ็ดก็ยังเข่า
ก็นี่เด้ปู่มันให้ซื้อนี่
เออ เวียนรถมัน
มันก็ออก97นะครับ
ถ้า97มัน แต่ตัดซื้อมันก็ถือสี
ป่า โอ้ปลาค่ะกุ้งปลา
ครับ
กุ้งกับไก่
มีความเย็นเป็นสุขมีความสุขความเจริญเด้อ
เอ้า
คือหลวงปู่คือให้เลขธูปตัวนี้ให้ไปจุดเอา
เออ
ค่ะ
พองวดเมื่อกี้เราจุดได้57คำแก้วจุด
ค่ะ
757
มึงเพื่อสิได้งวดนี้
คือจะได้งวดนี้เนาะ
อัน
ธูปจาก
นี้ก็ถืออยู่
หลวงปู่ด้วยเนาะ
ครับ
ค่ะ
จุดนั้น
แม่ติวติวแล้ว
บ่แน่เด้
ค่ะ
ครับลองเบิ่ง
ลองเบิ่งค่ะ
ก็มาเจอหลวงปู่เป็นครั้งแรกเนาะ ครับเผื่อมีโชคมีลาภอีก
ลองไปจุดเบิ่ง
ครับเผื่อหลวงปู่เพิ่นให้โชคให้ลาภ
ก็ดัก
คอยเบิ่งเอา
หลวงปู่เราให้เลขบ่มื้อนี้
ฮะ
เราให้บ่
หลวงปู่ให้แล้ว หลวงปู่ให้เลขแล้ว
เลขหยัง
เลข อายุหลวงปู่
65 66
อ๋อคำแก้วว่าถ้าได้หูได้นี่ 65
แม่น 65 ย่าง66เนาะปู่เนาะ
บ่แม่นมันบ่แม่นเลย
<laughs>
อย่าสิเฝ้าซื้อ
นั่นจะว่า
ค่ะ แต่ว่าพอกันเทื่อแรกเนาะค่ะคำเกี่ยวกับสิ
อ่านอยู่ในมือโยมแล้ว
ค่ะ ค่ะ
ครับ
หมายถึงว่านี่อยู่ในมือคำแก้วแล้วเลขตัวนี้
ค่ะเดี๋ยวคำเกี่ยวสิ ไปขอพรจากหลวงปู่สวงเพิ่มเติมเนาะค่ะแล้วก็เอาเลขตัวนี้ไปจุดเพื่อว่าสิออกเนาะค่ะงวดที่แล้วหลวงปู่จุดได้57เนาะค่ะ บ่แน่เด้ค่ะงวดนี้เพื่อคำเกี่ยวจุดได้สามตัวตรงเนาะ
ครับ
ค่ะ
ป่ะเดี๋ยวเราไปจุดกันเนาะ
ค่ะ
ลองจุดเบิ่ง
ครับ